ขอเยอะๆเอาเพื่อ
ติดตามด้วยสปอนเซอร์ก็มาโทรศัพท์ก็หังแล้ว แต่ขอเสื้อ MJ ด้วยอยู่กับช่องสาระดี TV นะครับ วันนี้เราจะมาทำ อย่างก็มาม่าคาโบนาร่าชีสนะครับผม ช่วงครัวตุ้มเป๊ะครับผม ผสม
ส่วนผสมนะครับ อย่างแรกเลยมี
นี่ ชีส
ชีสนะครับ
อันนี้
นี่นะครับ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ
สปอนเซอร์เข้าได้
แล้วก็มีนมนะครับ
ตลอด
นมจืดนะครับ
ยิ้มทำไมตาตั้งหน้า
แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่จะใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมาม่านะครับ วันนี้มีมาม่า2ยี่ห้อนะครับ แบบแรกเป็น มาม่าโอเคนะครับ คาโบนาร่าเบคอน
50บาท
อันนี้15 บาท
15 บาท
นะครับ
และอันนี้50 บาท
ส่วนอันนี้เป็นของเกาหลีนะครับ ยี่ห้อเดียวกับมาม่าเผ็ดเกาหลีที่ขายอยู่เซเว่นนะครับ55 บาทนะครับ เป็น hot chicken
เกน
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าเหมือนกันนะครับ
ครีม
ชิคเก้นกับบานาน่า
ครีมเหมือนกันก็มันเป็นคาโบนาร่าเหมือนกัน
ก็คือว่าชาน่ะเข้าไปในเซเว่นรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็
นะครับ
แล้วหยิบผิดอัน
จอยว่าจะไปซื้ออันนี้ครับ แต่ผมหยิบ
จะให้ซื้ออันนี้เพิ่ม
ตัวนี้มานะครับ
เราก็เลยได้เลยว่าเราจะ
ใช่เลย
เอาชีสไปแช่
มาลอง
ก็เลยจะมาลองว่า
ก่อนไหมมันก็จะละลายเลยนะ ไปแช่ก่อนนะปิ้ง
ถูกกับแพงอันไหนมันจะรสชาติ
แซ่บถูกใจเรามากกว่ากัน
จะเกินกันขนาดไหนนะครับแต่ด้วยที่แพงกว่าก็ปริมาณเยอะกว่า
อ่า
ปริมาณเยอะกว่านะครับปริมาณจะเยอะกว่า
อืม
อันนี้กี่กรัม อันนี้มัน140
กี่กรัม
กรัมนะครับ1ถุง อันนี้85 กรัม นะครับ โอเคไปลองทำกันครับ
เราเอา จะไปแช่ในน้ำเดือดครับ ไปเลยครับ
ค่ะแล้วก็เอาน้ำมาพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเส้นมันขึ้นมาให้โดนอากาศนิดนึงค่ะจะได้เหนียวนุ่มเสร็จแล้ว
เหนียวนุ่ม
นี่
70คืออะไรอะ
70%
เป็นน้ำเปล่า เอามาม่าโอเคแต่ต้มเส้นนะครับแต่ไม่ต้องสุกมากนะครับผมเอา 70% ก็พอครับผม
ได้แล้วน่ากินมากเลยไปทำต่อกันเลยครับผม
เดี๋ยวเพิ่งแป๊บหนึ่งครับอ๋อ แต่ต่อไปเราใส่นมนะครับผมเราใส่แค่ครึ่งขวดนะครับ เราก็เอามาม่าลงไปผัดในนมนะผม ให้เขาให้เข้ากันนะแล้วก็ไข่แดงนะผมไม่เอาไข่ขาวครับ
ไข่แดงกี่ฟองครับ
2ครับผม
สองฟองผัดไปเรื่อยๆครับผัดผัดผัด
แต่สีขาวนี่ไม่ใช่ไข่ขาวนะผม
นมใส่แล้วใส่อะไร
ผงชีสนะครับผม
ผงชีสผัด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 
ผัด
เส้นเริ่มสุกมากขึ้นแล้ว
สุก
ต่อไป
และก็ใส่ น้ำมันนะผม
<laughs> น้ำซอส
น้ำซอสเอา
น้ำซอสเผ็ดเกาหลี อันนี้น้ำเผ็ดเกาหลีใส่ลงไป
แต่ก็เห็ดอยู่นะ
มาแล้วครับ signature ของเราก็คือชีสสองแผ่น
ชีส สองเห็นยืดยืด ยืดยืด
เริ่มหอมไหมครับตอนนั้นเห็ดเผาะ
หอมผม
หอมจนอยากจะกินแล้ว แต่เขาบอกว่าอันนี้มันเราใส่นมน้อยไปหน่อยนะคะ
น้อย
อันนี้ผัดเหมือนกันเลยอันนี้อะไรครับ
คาโบนาร่า
อันนี้มาม่าคาโบนาร่าใส่เหมือนกันใส่ไข่ใส่เส้นใส่นม
ชีส เส้นไม่ต้องสุก
เส้นไม่ต้องสุกมากใส่ผง
ผงน้ำผมไม่ใช่ผงชีสนะผม
ชีส
แล้วก็ใส่น้ำนะผม
น้ำอย่างอ่ะ
น้ำ <laughs> ใส่น้ำช้อนนะผม
น้ำปรุงน้ำปรุงน้ำปรุงโอเค
<laughs> ไอ้ซ่า
<laughs> จะเดือดแล้วจะเดือดแล้ว ใส่อะไรเนี่ยเราใส่อะไรกัน
ใส่อะไรใส่นมเหรอ
ใส่ชีส
ใส่ชีสนะผมใส่ชีสลงไปนะผม
<laughs> เหมือนกันกี่แผ่นครับ
สองครับผม
ดูอันนี้น่ากินมากเลย
จะไปซื้ออีกเว้ยจอย
<laughs> โอเคเสร็จแล้วโอ้ ได้กลิ่นออกมาจากคลิปเลยอ่ะเอ้ยน่ากินจังเลยไปชิมกันไป
โอ้ ไปเลยค่ะ
มาม่าเสร็จแล้ว
ค่ะเรามาดูกันนะคะอันนี้คือมาม่าโอเคคาโบนาร่านะคะ
อันได้ และนี่คือ
นะขอซูมนะครับ
มาม่า
สีเขาจะเป็นสีขาว
โ
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะ
เลย
อเคครับนี่คือซอง15 บาทนะครับ
5 บาทได้เท่านี้
ไม่มีใครเล่นด้วยกับฉันเลยงั้นฉันเขมือบหมดเลย
หอมไหม
ก
กินเหมือนร้านอาหารเลย
ลิ่นชีสนะชัด
จะกินอันนี้หอม
อันนี้เป็น มาม่าเผ็ดเกาหลีรสคาโบนาร่านะครับคาโบนาร่า
มาม่าเผ็ด ครีมคาโบนาร่าเหมือนกัน
ครีมคาโบนาร่าเหมือนกัน
นี่มาดู
แต่นี่จะเป็นเบคอน
ชิ้นเกต
อันนี้เป็นเบคอนอันนี้เป็น hot chicken คาโบนาร่า
แอบ
นะครับ
ไม่รออีกแล้ว
วิธีการทำเหมือนกันนะครับอ่ะ
เหมือนกันใส่ทุกอย่างเท่ากัน เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ
ก็ครับชิมเลยครับทั้งสองสูตรเลยครับ
นี่แต่พอซิมอันนี้แล้วแซ่บ
ชิมอันนี้ก่อน
โอเคเอาชิมแบบเผ็ดก่อนนะครับชิม
ขอลองแบบถูกแบบเผ็ดนะครับแต่ว่าจะให้ผมเดาแต่ผมรู้แล้ว ก็เลยไม่ต้องเดานะครับ
เหลือปะ
กินครั้งแรก
อันนี้ก็อร่อย
เป็นไง
เผ็ด หวาน
ว่าเผ็ดเด้
มันออกเผ็ดๆนิดนึงแต่กินได้นะคะเด็กกินได้
ไม่ใช่เผ็ดแบบห่อรสอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่รสอื่นใช่เผ็ดแล้วก็หวาน แล้วก็ พอเราใส่นมอ่ะมันก็นวล หอมชีส อันเนี้ย ให้8 คะแนนพอให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้9ครับ
เส้นเป็นไงครับเส้นพูดถึงเส้น
เส้น ก็เหนียวนุ่มเหมือนเส้นที่เราเคยกินเลยค่ะของมาม่าเกาหลี
อันนี้ผมให้9เพราะว่าเพิ่มความเผ็ด
ถามว่ากลิ่นชีสขึ้นไหม ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อืม
แล้วตัวไม่เผ็ดให้เท่าไหร่พอ
ก็ให้
อันนี้เรามาชิมกันพอ ชิมเลยนะคะ
โอเคครับคำใหญ่ๆกันเลยครับ
ผมอยู่ไกลอ่ะผมตักเยอะไม่ได้อ่ะ
ก้มไปแล้ว
ขอเบียดหน่อยนะ
ขอเบียดหน่อย
แล้ว
ชอบอันนี้
แต่ผมว่าเราทำนั่นด้วยอันนี้เราทำแห้งไปด้วยครั้งแรกก็ใช้นมน้อยไป
ใช่ก็คือว่า ตอนแรกที่เราบอกว่าเราใช้ส่วนผสมเท่ากันใช่ไหมคะแต่เราก็ลืมคิดไปว่า อันเนี้ย
ปริมาณมันเยอะกว่า
เขาต้องใช้นมเยอะกว่าเพราะว่าเส้นเขาเยอะแล้วก็หนากว่า
อันนี้10-9อันนี้ให้ 8.9
ชาไม่บอกเลยอ่ะ อันนี้
เพาะให้ไผ่เอาให้เพาะก่อน สองอันรสสองรส
ผมเลือกว่าผมให้อันนี้
อันนี้
โอ้โห
จอยก็ให้อันนี้
อัน15 บาทได้เหรอใช่ไหมครับ
จอยให้10 ด้วย
ฮะ
จะให้10ด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอะทำเขาไม่อร่อยหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ว่าเราอยากกินอารมณ์ชีสแบบชีสจ๋าๆไงค่ะ
10 เต็ม10 อืม
ค่ะท่านผู้ชมเราอยากกินแบบชีสเลยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันชีสใช่ไหมมันชีสแบบเพียวๆอ่ะแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันมีความเผ็ดมาด้วยมันก็เหมือนกบชีสไปชีสมันจะออกมาเป็นกลิ่น
อือหือ
<laughs> แต่ว่าเป็นกลิ่นแล้วก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยมันคือครีมชีสแล้วพอมันเป็นแบบว่านมใช่ไหม <laughs> มันก็นัวแล้วมันก็เหมือนกับว่าไข่อะค่ะไข่แดงที่เราใช้อะมันเกาะอยู่ตามเส้นมาดูใกล้ๆเลย
ออกกิน
ว้าวโอ้เสียดายนี่ค่ะไข่มันก็จะเกาะอยู่ตามเส้นนะคะต่อไปเราจะให้ม้าชิมเชิญม้าค่ะปรบมือ
มา เทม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 
เพาะให้หยังไอ้ยังโมหูอยู่
อ่ะอันนี้
ให้นี้เหมือนกัน
คือกันบ่อันนี้แต่อันนี้แซ่บบ่
อันนี้ก็แซ่บ
ตาแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
แต่ถามว่าอันเนี้ยเส้นอะ
มันจะนุ่มกว่า
เส้นนัวนะ พอมันเป็นเส้นมาม่าเส้น
อืม
เพราะว่ามันจะนุ่มกว่า
มันเล็กๆอะชา
อืม
มันนุ่มกว่าไง
อืมอันนั้นแข็งเหรอ
ขอครับเอาตะเกียบให้มาหน่อย
แต่เอาไปตะเกียบให้มัน
ได้โอกาสแล้วค่ะเคาะไม่อยู่
อืม โอ้ยมาอาปากใส่กล้องไหม
แสดงว่าอันนี้บ่เผ็ดหลายแม่นบ่
อยู่ไหนอ่ะคือเห็นตะเกียบ
ไม่เผ็ดเยอะครับ
ไม่แต่ค่ะนู่น
อยู่ไหน อ๋อเห็น เออสมัยเป็นสีดำเลยรักแต่นะ เขาซามูไร
เอา
กินกี่ทีอ่ะ
คุณครับ
ก็เลือกอันนี้
แต่อันที่ตกอยู่นี่ล่ะ
อ๋อนะมา สุดยอดเลย
อืม
มายังมาซิมเหมือนนี้เลยมา
หืม
ให้มาชิมไอ้นั่นก่อน
เดี๋ยวมาชิมตัวไม่เผ็ดก่อน
ใช่กินอย่างมากจะไม่เลอะ
เดี๋ยว
แต่มันไม่ได้ซูดค่ะแม่มันต้องเลอะปากอุ้ย
อ่ะ ต้องทำ
คุณแม่ไปทำสวยไปด้วยนะคะเนี่ย
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
<laughs>
เสือดำให้ดีๆกินดี
ครับเป็นธรรมดาค่ะที่มันจะเลอะปาก
ๆอืม
เฮ้ยมันเหมือนร้านอาหารเลยค่ะตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปงบด้วยนะว่าแต่ละชามใช้
อืม
มันมันนั่น
เท่าไหร่ มัน
อืม
ออกมันมัน
นะคะแม่ ด้วยความที่เส้นมันน้อยชา
มันใส่นมด้วยมะ
เส้นมันน้อยกว่าแล้วพอทำเครื่องถึงมันนัวกว่าอันนี้เราน่าจะนมน้อยไปหน่อย
อืม อืมแห้งไปหน่อยเนาะ
ก็พูดยากใช่ใช่ แล้วเราทำเขาไว้ก่อนด้วย
อืมอืมอืม
อันนี้
ทำไม่นานเนาะ
ค่ะแต่ว่าเส้นมันแตกเขาไม่รู้เป็นเพราะอะไรเส้นมันไม่ยืดเท่าอันนี้มันไม่เหนียวเท่าอันนี้
ครับ
เขากินอันนี้แค่คำเดียวนึง
อันดับแรกความเผ็ดเอ้ยไม่ใช่ความเผ็ดความหอมอันไหนหอมชีสกันคะแม่
มันก็ต้องเป็นอัน
อันนี้ครับ
ไหนครับ
อันนี้มันชีสอย่างเดียว
ที่ผมได้กลิ่นนะอันไม่เผ็ดน่ะชีสเยอะกว่า
อันนี้ ต่อไปเรื่องของเส้นเส้นอันไหนเหนียวกว่าคะ
ผมว่าเส้น
เหนียวกว่าแม่ว่าตัวนี้นะ
ตัวนี้เหนียวกว่า
อืม
มามักอันไหนล่ะเหนียวหรือไม่เหนียว
ชอบเหนียว
แต่
อืม
แต่รสชาติชอบตัวนี้
ชอบกลิ่นอันนี้ อันนี้มันจะออกหวานกว่าอันนี้มันก็สไตล์เผ็ดของเขานั่นแหละค่ะ
โอเคเอาโอเคเอา
อืม
สไตล์ของพวกเกาหลี
ก็คือว่าสามารถแทนกันได้ไหม
สรุปแล้วตัวนี้อร่อย
เราชอบตัวนี้วันนี้
ถ้าจะให้เลือกนะ
ใช่เพราะว่าเรามาในธีมของ ชีส
คาโบนาร่าชีส
คาโบนาร่าชีสอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นครีมมันก็อาจจะแบบว่า
อย่าลืมเปิด
น้อยกว่าหน่อย
อืม
อย่าลืมจะเปิดตัวมะเหมือนป๋านะ
ครีมคาโบนาร่า
ต้องเปิดตัวมะเหมือนป๋าด้วย
ตะกล้องกินหรือยังตะกล้อง
โอเค
ตากล้องค่ะมา
บัวครับเอาก่อนเลยครับ
ฮะ
ตากล้องชิมหน่อยค่ะ
นายชอบมาม่านะเนี่ย
ตากล้องเช่นเคยค่ะไม่กินชีสค่ะตากล้องเพื่อนๆอย่าลืมไปดูนี่นะคะคลิปนี้ขอโปรโมทเลยค่ะ
เอามา
เอามาไปกินน้ำก่อน
นี่ค่ะอย่าลืมไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวไว้ในอีกคลิปหนึ่งด้วย ก็คือคลิปกินผักอบกรอบ ขอบอกว่าอร่อยแต่ไปดูว่าเป็นร้านไหนนะไปดูกัน
ได้แล้ว เดี๋ยวขอ
สำหรับวันนี้เราก็ขอตัว ไปชิมก่อนยัง
อายิโนโมโตะ
บอกราคาก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะอันนี้นะคะมาม่าโอเคนะคะ
บอกราคาอันนี้ 5 บาท 15 บาท
คาโบนาร่านะคะซองละ15 บาทอันนี้มาม่า อะไรนะ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลีอะค่ะ
คาโบนาร่า
ซองเท่าไหร่นะคะคุณ
รส
ชีส hot chicken
ราชัยไปซื้อมา
55
55ประมาณนั้นค่ะที่เซเว่นนะคะ
เซเว่นครับ
ซองชมพูเหมือนกันอย่าหยิบผิดนะคะหยิบผิดมานี่จ่ายเงินเปลี่ยนเลยนะคะคุณราชัยหน้าซีดเลยนะคะ
เปลืองเลยนะ เปลืองครับผม
จาก 15ไป55นะคะ ต่อไปชีส
ใครเพิ่มราคาเนี้ย
เราใส่ชีสอย่างละ2แผ่นนะคะ
อืม
2แผ่นก็ มันซื้อมาแพ็คหนึ่ง6ชิ้น60นิดๆค่ะจะไม่ได้62 บาทตีเป็น10 บาทละกันก็คือบวกชีสไปจานละ 20 บาทนะคะแล้วก็
20
นมเราซื้อนมมาขวดหนึ่งนมเมจินะคะพาสเจอร์ไรซ์25 บาทนะคะใส่ครึ่งหนึ่งก็ตีไปอันละ12 บาทนะคะ12 บาท
เบคอนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไข่ 2 ฟองฟองละเท่าไหร่คะแม่5 บาท
ต้องเอาแต่ไข่แดง
ฟองละ5 บาทนะคะรวม1ชามนะคะเอา15นะคะบวก20จากค่าชีสไปเท่าไหร่คะ
35
35บวกนม12 บาท
47
47บวกไข่10 บาท
57 บาท
57 บาทค่ะชามนี้57 บาทถ้าไปกินร้านอาหารน่าจะแพงกว่านี้นะคะทำกินเองอร่อยกว่านะคะ เพราะว่าเราปรุงเพิ่มได้อันนี้
มาม่า55
มา55ถ้าไม่ถูกขออภัยนะคะ เพราะว่าจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะคะ เพราะคนซื้อกำลังตะลึงกับราคาอยู่ 55 บาทนะคะ บวกชีส 20 บาทเป็น
75
75 บวกนม 12 บาท
87
87 บวกไข่ไก่ 10 บาท
97
97 นะคะ
57กับ97
57 กับ 97 แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ อยากได้เผ็ดนิดนึง แต่มีความหอมของชีสก็ไปเลือกอันนี้ น้องลายจะไหลเดี๋ยวจะหมด พอ ถ้าอยากได้แบบว่ากินแบบเด็กๆ กินได้ทั้งครอบครัวก็อันนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ช่องของเราเห็ดเผาะปิดคลิปครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสาระดี TV ด้วยนะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำสวนการทำโคกหนองนาของเราแล้วก็เนี่ยค่ะบ้านของเราแพนไปดูค่ะ
ช่วงครัวตุ้มเป๊ะ และก็อย่าลืม
ใครอยากดูแบบบ้านก็ไปดูได้นะคะ เรารีวิวแบบบ้านสวนง่าย ๆ ไว้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อาจจะมีรีวิวอาหารมั่งสไตล์น้องเห็ดเผาะนะคะ ที่เราอยากทำนะคะ ก็มีหลาย ๆ ช่วงนะคะ ครัวตุ้มเป๊ะอะไรก็ว่าไป อย่าลืมไปติดตามชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณกี่พัน subscribe ตอนนี้
3,000 ครับ
เย้ปรบมือ
บาสปอนเซอร์ไม่มีเลย
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณ 3,000 subscribe นะคะ ที่ติดตามครอบครัวของเรานะคะให้คุณแม่พูดกับแฟนคลับหน่อยค่ะ
ขอสปอนเซอร์ด้วย
ชาคุณแม่ ชาเร็วคุณแม่
นะ
เอาโลดขอสปอนเซอร์ด้วยอยากได้สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ชาน่ากลัวอีกดี
เพลงมา
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดน
แล้วน้องอ้อยเขาไปเที่ยวคนเดียวเลย
อยากเดินแทงนะเป็นโผลงมา อยากค้านในงานบวช